ญาติชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากที่ผมบอกไปแล้วว่าผมมีองค์ความรู้มีแนวทางวิธีการ จะทำให้เกิดทีมพิเศษนำไปสู่การพัฒนาคนที่ได้ผลนำไปสู่การพัฒนาทีมทำให้ทั้งปวงทยอยดีขึ้น ครอบครัวชุมชนหน่วยงานสังคมก็ดีเนี่ย แล้วตัวดามเนี่ย มีวิธีทำให้ตนเองดีขึ้นที่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือยัง ก็จะผมก็จะบอกเป็น ง่ายๆนะครับ ว่ามันมีอยู่3คำก็คือเลือกให้ดี อยู่ให้นาน จัดให้ดีได้ง่าย นะครับ เลือกให้ดีอยู่ให้นานให้ถึง จัดให้ดีได้ง่าย ผมจะอธิบายให้ท่านฟัง แต่ถ้าท่านไม่อยากฟังท่านก็หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แต่ผมก็ยืนยันว่า อยากจะขอความกรุณาให้ คือเป็นเรื่องปกติที่คนเราอยากจะให้ ประเทศไทยสังคมดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ญาติเนี่ย บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ คือที่ให้หยุดไว้เนี่ยก็คืออยากให้ญาติไปค้นพบ อะไรบางอย่างด้วยตนเอง ผมจะอธิบายว่าผมใช้สูตรนี้ยังไงนะครับ เลือกให้ดีอยู่ให้นานจัดให้ง่ายเนี่ย มันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คือผมเองก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ มีทั้งส่วนที่เป็นความลุ่มหลงมัวเมา มีทั้งส่วนที่เป็นความผ่อนคลายสบาย คือผมเองก็ไม่ใช่ชีวิตที่แย่นักหรอกนะครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่มีงานเนี่ย ก็จะทำเลย โดยที่ไม่เป็นเหยื่อของความขี้เกียจ ไม่เป็นเหยื่อของการผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้ว เพราะว่าหลักการง่ายๆคืออะไรครับ ก็เห็นว่าเป็นงานน่ะ ก็อยู่แค่ตรงนี้ เราเลือกแล้วว่าเราจะทำก็กำหนดห้วง แล้วก็ทำไม่ได้บอกว่าต้องเคร่งเครียดนะ ก็ทำแบบสบายๆ ก็ดูไป แล้วก็ทำไป ใจเย็นๆ ถ้าเกิดว่าเราเผลอไผลไปบ้าง แล้วก็พลาดก็เริ่มใหม่ มันไม่ใช่เคร่งเครียดว่าทำจนสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับ จะดื่มน้ำก็ไป จะเข้าห้องน้ำก็ไปนะครับ ถ้า ไม่ไหวก็นวดตนเองสบายผ่อนคลายสบาย มันมีทั้งการที่จะ คือถ้าใครไปเรียนรู้เรื่องสมาธิ เรียนรู้เรื่องการฝึกความรู้สึก การเข้าใจความรู้สึกของร่างกายสมาธิที่เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราปวดเมื่อยเราจะทำยังไงไม่ได้ว่านั่งสมาธิแล้วเพ่งให้มันหายเมื่อยไม่ใช่อย่างนั้นก็ขยับไปเลยนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับมันไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือ ถ้าให้ผมพูดง่ายๆก็คือเล่นกับตนเองให้มีความสุขอ่ะ ให้พ้นความทุกข์ด้วย นะครับ แค่นั้นเองนะครับสบายๆแล้วถามว่าทำไมดามต้องตั้งทีมพิเศษล่ะท่านเคยเห็นไหมครับ คนที่นำ มุมมองแนวคิดที่ผิด มาทำร้ายกัน คนที่ประมาณว่าเป็นคนปกติแหละแล้วสมมุติว่ามีเคยเห็นไหมครับประเทศที่ไปวุ่นวายกับ สังคมกับทหารของประเทศต่างๆแล้วพอ เขาแพ้ตัวเองก็ถอนกำลังออกเลยแล้วปล่อยให้คนที่อยู่ฝ่ายตนอ่ะโดนขับไล่โดนไล่ล้างอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆ ก็ผมไม่ได้ว่าเขาไม่จริงใจนะมันเป็นเกมมันเป็นเครื่องมือแต่ท่านเชื่อไหมว่ามีทุกวันนี้เขาแทรกแซงมาทางด้านธุรกิจทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าทางด้านการเมืองเขาแทรกแซงมาหมด แล้วถามว่าทำไมถึงแทรกแซงก็คือคุณไปรับมา แล้วถามว่าแล้วเราจะสร้าง จิตวิญญาณที่ดีสร้างความสุขที่ดีสร้างภูมิปัญญาที่ดีขึ้นมายังไงนะครับก็ผมมีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้พิมพ์มาเป็นหน้าจอนะครับอย่างเช่น คนเรา จะทำอะไรไปก็ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตแต่ถ้าไม่ใส่ใจ มันไม่เกิดประสบการณ์ที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่พาตนเองไปผ่าน กิจกรรมที่มีคุณภาพ ประสบการณ์ก็ไม่ได้มีคุณภาพนะครับ ทั้งตั้งใจทั้งมีคุณภาพประสบการณ์ถึงจะมีคุณภาพ แล้วถามว่า แล้วอะไรคือเป้าหมายถ้าผมบอกว่าเป้าหมายของคนก็คือ คำว่าทุกข์คำว่าสุขคำว่าดี แบบที่มันดีๆแบบยั่งยืนหน่อยเราต้องการที่จะลดสิ่งที่เป็นทุกข์ด้านไม่ดีของเราออกไปเราต้องการให้เป็นด้านที่สุขด้านที่ดีเนี่ยเพิ่มยิ่งขึ้น การที่บอกว่ามันเพิ่มยิ่งขึ้นมันยั่งยืนเนี่ย มันเป็นดุจมีชีวิต ซึ่งทั้งหมดครับ มันต้องมีการลงทุนมันต้องมีเครื่องมือมันต้องมีความพร้อมมันต้องมีทรัพยากร ทรัพยากรที่สำคัญคืออะไรครับเราต้องทำให้มีคุณภาพทำให้คม คมคืออะไรอ่ะเคยเห็นการลับมีดไหมครับเคยเห็นการตีดาบของญี่ปุ่นไหมครับดาบซามูไรอ่ะดาบคาตานะ นะครับแล้วสิ่งที่คนเราต้องทำให้คมคืออะไรสติปัญญานะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดต่างๆก่อนหน้านั้นของผมนะที่ไม่ใช่ชุดชื่อนี้นะครับที่เป็นชุดที่ชื่อว่าท้าทายตั้งทีมพิเศษที่เป็นชุดที่ชื่อว่าขอโอกาส7วิดีโอ ก็จะเห็นคำที่บอกว่า คนเราขอให้แบบหัวดีอ่านอะไรก็ออกก็คือไปพัฒนาความสดชื่นแจ่มใส เจตนาที่ดีการแสดงออกที่ดีให้กับตนเอง แต่ถ้าให้พูดถึงตอนนี้ก็คืออะไรมันคือพลังความคิดพร้อมกับความรู้สึกที่ดี พร้อมกับคนนั้นเคยไปลงมือทำการที่เรามีความนึกคิดที่ทรงพลังและคุณภาพความรู้สึกที่ทรงพลังและคุณภาพประกอบกันไปผสมผสานเข้ากับการลงมือทำผสมผสานเข้ากับการพูดผสมผสานเข้ากับทีมงานการทำงานตามแผนทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องที่แบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมันคือผมเองก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ มีห่วงผมก็ทำลองฝึกดูบ้าง การที่เราไปฝึกว่ายน้ำวันเดียว ผ่านไป10วันเราอาจจะลืมก็ได้นะครับแต่การที่เราฝึกทุกวันมันจะทรงตัวมันจะอยู่ตัวนะครับ ก็ฝากญาติไปนะครับการที่เราเลือกอะไรสักอย่างโอ้มันต้องสำคัญดิมันต้องล้ำค่าสิเราถึงจะเลือกแล้วไปจ่ายเวลากับมันให้นานหน่อยให้มันไปถึงจุดที่มันเข้าถึงเราจะทำงานสักชิ้นหนึ่งก็ทำให้มันง่ายขึ้นอย่างผมจะตั้งทีมพิเศษทำยังไงล่ะอ๋อเราก็ต้องทำความเข้าใจผ่านวิดีโอ ก่อนหน้านั้น คนไม่ฟังทำยังไงอ๋อ มาอัดใหม่มาจัดชุดใหม่เพื่อให้เขาเห็นว่ามันมีอนาคตนะคือผมพูดได้ไม่เร้าใจไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่นักทำวิดีโออ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ มันก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ตัวผมเองก็เพียงพอแล้วที่จะมาดีได้นอกนั้นมันจะมีการมีสติสติคือการกำกับคือการที่เราเป็นเจ้านายตนเองชนะตนเองชนะตนเองคืออะไรก็คือตอนนี้ครับเราชนะตนเอง อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำหนัก น้ำหนักมันแบบ มันมีไขมันอะเวลาไขมันเนี่ยมันของผมไม่ลงพุงอย่างเดียวนะ มันจะอยู่ ทุกพื้นที่อะใต้ผิวหนังอะนะครับน้ำหนักเราก็ขึ้นถูกไหมครับแต่การที่เราจะดีได้คือเราชนะตอนนี้ตอนไหนก็คือตอนที่เรากำลังจะกิน ตอนที่เรากำลังจะ ไปออกกำลังกายหรือไม่ไปออกกำลังกายนั่นแหละ นะครับซึ่งการที่ญาติลุยมาทั้งหมดไปถึงจุดที่มันดีใช่เป็นสากลจริงๆ ก็คือการที่เรามีความพร้อมที่จะไปลดสิ่งที่มันไม่ดีเพิ่มสิ่งดีๆจนไปถึงจุดที่ยั่งยืนดุจมีชีวิตสติปัญญาเสร็จเรามีความเคารพตนเองเคารพผู้อื่นหรือไม่ที่ผมมาทำเป็นวิดีโอแล้วก็ มาบอกไล่ไปตามลำดับมันคือความเคารพ มันคือการที่เราไม่ใช่ว่าผมเดินไปบอกคนแล้วผมไปบอกว่าไปนั่งสอนเขามาเอากระดาษปากกามาจดทำแบบนี้นะไปสั่งคนไม่ใช่นะครับสูงสุดที่ผมบอกก็คือผมทำวิดีโอไว้แล้ว แล้วก็ส่งให้ดูบางทีก็แอบส่งโดยไม่พูดด้วยซ้ำไปนะครับจะดูก็ได้ไม่ดูก็ไม่ว่าอะไรนะครับ สิ่งที่จะทำ เราต้องรับให้คนไม่มีคุณภาพอีกก็คือความเพียร คนจะ ล่วงทุกข์ได้สำเร็จได้ก็ด้วยความเพียรนะครับ ความพอใจนะครับความเต็มใจอย่างที่ผมอัดเป็นวิดีโอมาทั้งหมดเนี่ย เผื่อสักวันหนึ่งซึ่งญาติจะเต็มใจยินดีมารวมเป็นทีมพิเศษไม่ใช่กับผมนะ ที่ไหนก็ได้นะครับทีมพิเศษเพราะว่าหัวใจคือการพัฒนาคนคนคนหนึ่งพัฒนาก็ประมาณนึงแต่ถ้าคนที่มีคุณภาพมารวมทีมกันโอ้โห จะทำอะไรมันก็สะดวกและง่ายยิ่งขึ้นเพราะเราแท้จริงแล้วคือสัตว์สังคมนะครับจากนั้นครับ ทั้งหมดมันคือการกลั่นกรองยกระดับความอยาก ทุกคนเนี่ยเราเกิดด้วยความอยากแต่ความอยากบางอย่างมันพาเราไปติดกามไปติดเกมไปติดขี้เกียจ ไปติดการแบบสติปัญญามันหายไปนะครับ แต่การที่เรากลั่นกรองและพัฒนายกระดับความอยาก เราจะรู้ดีและทำต่อได้ดียิ่งขึ้นเราไปต่อได้เอง ก็ ปัญญามันพร้อมนะครับ เราไม่เป็นทาสความอยากนึกภาพเราอยู่กับคู่รักแล้ว คู่รักของเราเป็นทาสความอยากมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ต้องไปดูเองนะครับเคยได้ยินคำว่ากับดักหนี้กับดักรายได้ปานกลางนะครับ สติปัญญาก็เหมือนกัน กับดักสติปัญญาที่เกิดจากระบบการศึกษาที่มันไม่ครบถ้วนชุดกิจกรรมไม่ครบถ้วน มันไม่ใช่การที่ให้คนเนี่ย education ก็คือ ดึงศักยภาพกลายเป็นขีดความสามารถได้ฝึกได้หัดไม่ใช่มันเป็นการยัดข้อมูลเข้า มันเป็นการซ้ำเติมและทำร้ายความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทักษะฝีมือในการที่จะมีมุมมองที่กว้างขวางมันปิดกั้น ทำยังไงผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกผมไม่บอกว่าให้ ไปพัฒนาระบบการศึกษาเติมกิจกรรมเข้าไปไม่ใช่ นะครับอยากทำก็ทำแต่ผมบอกว่า อย่าไปทำอย่างนั้นเพราะบางทีมันไม่เป็นมืออาชีพ เราสร้างทีมพิเศษขึ้นมาดีไหมล่ะคือทุกวันนี้เนี่ยภูมิปัญญาด้านต่างๆมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราแค่หยิบมาปรุงมาประกอบกัน ให้กลายเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพแล้วคนที่จะไปหยิบมาเหล่านั้นผมเรียกว่าทีมพิเศษซึ่งก็คือทีมที่ ไปกลั่นกรองไปยกระดับตนเองมาไล่มาว่าเป้าหมายคือลดทุกข์เพิ่มสุขเพิ่มสิ่งดีๆไปถึงจุดที่มันงอกงาม โอเคไหมครับซึ่งการจะทำได้ก็คือโหสติปัญญามันต้องงอกงามนะความเคารพความเพียรต้องมีนะ ต้องเข้าใจการสร้างความพึงพอใจนะสร้างความเต็มใจก่อนนะไม่ใช่ไปบังคับเขานะ แล้วมันจะดีได้ยังไงก็คือใส่ใจไปยกระดับความอยากความเข้าใจของตนเอง นะครับ ไปสัมผัสความรู้สึกการไปต่อด้วยตนเองนะครับไปกำหนดไปรู้จุดด้วยตนเองให้ดียิ่งขึ้นจากนั้นพอไปเจอจุดดีแล้วเข้าจุดดีทันทีคนเราจะดีได้ด้วยอะไรครับ สามารถกำกับมุมมองของตนกำหนดทิศทางคุณภาพของมุมมองการรับรู้ความรู้สึกอารมณ์ให้มีคุณภาพให้มั่นคงให้พร้อมที่จะเป็นพลังดีได้นะครับแล้วไปประกอบการคิดพูดทำอย่างถามว่าผมทำดีได้ยังไงทุกท่านครับผมจะดูก่อน ก่อนที่จะหลุดเป็นความคิดเป็นคำพูดหรือการกระทำไม่ใช่ว่าผมเก่งนะผมเองก็เป็นคนที่แบบลุ่มหลงมัวเมามากๆนะครับแต่มันคือการฝึก เดี๋ยวผมก็ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการที่เราโอ้โหเราต้องรู้ว่า เราต้องสังเกตและดูให้รอบด้านก่อนที่เราจะไปคิด แน่นอนมันกำกับมุมมองการรับรู้ความรู้สึกอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องไม่ใช่อยู่ดีอยากจะพูดอยากจะทำอะไรก็ทำไปไม่ใช่ดูให้รอบด้านจริงๆก่อนต้องฝึกนะครับอันนี้สำคัญมากๆจนเรารู้ว่าจุดที่จะดีคืออะไรมันก็คือจุดที่จะดีได้ก็คือมุมมองรับรู้ความรู้สึกอารมณ์คิดพูดทำให้ผสมลงตัวพร้อมดีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นกับ action ใด action หนึ่งนะครับก็คือ ครบเลยโอ้มองแล้วเกลียดรู้อารมณ์ไม่ดีละคนนั้นเกลียด คิดไปก็คิดได้ไม่ดีคนนั้นละนะครับซึ่งผมก็มีวิธีนะครับก็คือผ่านจุดที่มันเป็นกฎธรรมชาติมันเหมือนกับเคยได้ยินไหมครับ เนวสัญญาอเวนสัญญาแปลว่าอะไรครับมีเพื่อนผมโทรมามีคนรู้จักโทรมาเขาบอกว่าเจ้านายมันจิกตลอดเลย ผมก็เลยถามว่าคิดถึงเขามากปะล่ะ รู้สึกกับเขามากไหมล่ะ แต่ทุกวันนี้นะครับผมก็เคยเจอนะครับคนที่แบบอยู่ดีๆก็มาฟาดฟันกันอ่ะแต่วิธีการคืออะไรครับ มีเหมือนไม่มีแน่นอนครับมีคนที่โยนก้อนหินมาเราก็เห็นก้อนหินแต่เราไม่ได้รู้สึกด้านลบกับก้อนหินนั้นมากนัก เห็น มีแต่มันบางมาก มีเหมือนไม่มี กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์แต่เรารู้ไว้เพื่อ ลดมันผมไม่คิดถึงคนที่มากลั่นแกล้งผม ทุกวันนี้แทบไม่เจอกันเลยแทบไม่เห็นหน้ากันเลย แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งดีเป็นพลังดีเราก็เร่งเร้าพลังเพื่อไปบรรลุเป้าหมายไปบรรลุห้วงของเรานะครับเพื่อกลายสภาพนึกภาพแจ็คหมาที่กลายสภาพ แจ็คหมาในวัยเด็กกลายสภาพเป็นแจ็คหมาที่ร่ำรวยลิซ่าแบ็คพิงค์ในวัยเด็กกลายเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ซึ่งโด่งดังมีทักษะมีฝีมือ มีแบบโอ้โหมีออร่ามีอะไรเยอะแยะนะครับทุกคนสามารถกำหนดห้วง เพื่อแปลสภาพของตนเองได้นะครับแต่สิ่งนี้ผมกำลังจะบอกว่าเราจับจุดได้มาแล้วเนี่ยเราจะไปเข้าจุดดีทันทีจุดดีที่พูดไปก็คือมุมมองแล้วความรู้สึกผสมจนตัวพร้อมดีแล้ว การฝึกดูรอบด้านดีแล้วก็ไปทำให้ตนดีทีมดีผลดี ผลดีคืออะไรอากาศดีน้ำดีอาหารดีสัมพันธ์ดีทรัพย์ดีคุณค่าดีสำคัญดีคุณสมบัติคุณลักษณะทั้งปวงดียิ่งขึ้นมีกิจการดีเครื่องมือดีวิทยาการดีกลไกดีกลไกก็คือกลไกของร่างกายกลไกของทีมดีจนเกิดกลายเป็นเกมชีวิตละครชีวิตที่ดีมีคุณภาพ น้องดามกำลังพูดถึงอะไรพี่ๆน้องครับ นึกภาพคนที่ทุกอย่างดีหมด แต่บ้านไม่สะอาดอากาศไม่ดีเป็นยังไงครับ โอ้โห เข้าจุดดีทันทีผมทำลำพังไม่ได้หรอกผมถึงได้บอกต่อวิดีโอไปจากนั้นครับ ถนัดเปลี่ยนให้ร้ายกลายเป็นดี ทุกท่านครับ เราจะ อยู่ในภาพของการฟาดฟันกันต่อไปหรือจะมา ใส่ใจพัฒนาความอยากความต้องการใส่ใจก่อตัว ความรักความรู้สึกดีการดีกับตนเองจนพลังรักรู้สึกดีเอ็นดูเนี่ยพลังดีมันก่อตัวขึ้นมา แล้ว เรามาร่วมผสมผสานพลังดีนั้นเข้าด้วยกัน เชื่อมโยงกันซึ่งก็จะเป็นต่อไปก็คือดีจากแก่นจากใกล้ดีต่อเนื่องถึงจุดติดเครื่องเดินเครื่องต่อเนื่องจากนั้นครับหมายเลข7ก็คือรวมทีมคนที่จะมา ถ้าผมเอาผมง่ายๆนะคือรวมทีมคนที่จะ ชิงบอกข้อเสียกันไปเลยเจอหน้ากันชิงบอกข้อเสียกันไปเลย ตอบคำถามแบบตรงๆ กันได้ปรับตัวเข้าหากันปรับตัวเข้าหาดีนะครับ เพื่อไป ตั้งสถานีห้วงขอบเขตดีพิเศษแล้วไปก่อตัวพลังดีร่วมกันให้กลมเกลียวประสานส่งเสริมกัน แล้วเราเชื่อมโยงสิ่งดีๆช่วยเหลือสังคมต่อไปอย่างเหมาะสม ไม่ใช่ว่ากระหายวิ่งกระโจนไปช่วยไม่ใช่นะครับเราทำตนเองให้ดีก่อนด้วยอายุวรรณะสุขภละเครื่องมือวิทยาการเกมชีวิตของเราให้ดีไปเลยจนญาติเต็มใจยินดีที่จะมาลองเองนั่นคือแนวคิด ของทีมพิเศษนะครับซึ่งมีหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแนวคิดนี้ ดามพูดมาทั้งหมดยาวๆเพื่ออะไรพี่ๆครับ เราเลือกได้ที่จะสร้างทีมพิเศษ กับบางคนผมพูดแค่นี้พอไหมครับแล้วก็ประมาณว่าการที่เราอยู่ในท่ามกลางคนที่เขาเรียกอะไรอะ จมอยู่กับการ เด็กที่ ครูคนไหนมาก็เปิด PowerPoint ตึ้งตึ้งจนเขารู้สึกว่าเขาต่อต้านการศึกษา มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเขาไม่มีทักษะในการที่จะตอบโต้ ไม่มีทักษะในการที่จะโต้แย้งกันไม่มีทักษะในการที่จะชมและเชียร์กันมันเกิดอะไรขึ้นไม่มีทักษะในการที่จะก่อตัวพลังดีให้เกิดขึ้นแล้วไปออกแบบสถานีห้วงเวลาในการเคยลึกซึ้งถึงผล อย่าง ก่อตัวพลังดีกลายเป็นทีมเคยลึกซึ้งถึงผลคืออะไร ทีมนี้เนี่ย มาคิดที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างเป็นสบู่ไม่ใช่สบู่นะครับยกตัวอย่างเป็นสบู่ แล้วก็ไปพัฒนาสบู่ เอามาขายไม่ได้อะลองมาทดลองใช้ดูพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมันขายได้ได้เงินมาปุ๊บแบ่งเงินกันเจียดเงินบางส่วน ไปเที่ยวด้วยกันไปหาความสุขด้วยกัน นะครับเป็นทีมไปหาความสุขด้วยกันจากนั้นน่ะนำเงินบางส่วนอีกมาพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือพัฒนาสบู่แบบเดิมต่อก็ได้พัฒนากิจการของพวกเราต่อไปยกระดับหมุนวนต่อเนื่อง มันคือความกลมเกลียวกันพร้อมกับยกระดับความรู้ความสามารถก็เราเคยทดลองจนได้สบู่ขึ้นมาแล้วทำไมเราจะมาทดลองสิ่งประดิษฐ์อื่นๆขึ้นมาไม่ได้อีกสบู่เนี่ยเรา ทดลองจากเลเวล1จนถึงเลเวล7แล้วทำไมมันจะไม่เป็นสบู่เลเวล10แต่มันไม่ใช่แค่สบู่ มันคืออาหารอากาศมันคือปัจจัยมันคือทรัพย์ทั้งปวงมันคือกิจการทั้งปวงที่เราจะร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งคนที่ทำได้ก็คือไม่ใช่คนที่ ยังติดอยู่ในการอิจฉาริษยาคือแทนที่จะนึกถึงคนดีๆกลับไปนึกถึงคนที่ทำร้ายสำหรับผมสิ่งที่ไม่ดีก็ บางแทบไม่มี แต่สิ่งที่ดีเร่งพลังดีใส่ใจก่อกลุ่มให้เกิดพลังในการขับเคลื่อน นี่คือ แนวคิดวิธีการที่ผมใช้ ซึ่งทั้งหมดครับผมพูดมาทั้งหมดผมวางนะครับ เคยได้ยินคำว่าทำงานด้วยจิตว่างไหมผมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ผมเลือกบางอย่างที่จะทำงานด้วยจิตเกือบว่าง แล้วมีการปรุงอารมณ์อาการที่เหมาะสม ความฝันก็คือผมเป็นสัตว์สังคมครับไม่สามารถทำทุกอย่างได้คนเดียว แต่ทีมของเราเนี่ยจะสร้างทั้งอารมณ์อาการสภาพร่วมกันให้กลายเป็นกิจการเป็นเกมชีวิตเป็นละครชีวิตร่วมกันที่ดีขอโอกาสนะครับในการบอกข่าวประมาณนี้ให้ญาติทั่วไทยได้ลองพิสูจน์ ลองเองนะครับวิดีโอไม่ได้มีแค่นี้เข้าไปดูใน playlist รางวัลชีวิต ไปกดคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็ไปดูคำว่ารางวัลชีวิตแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับหรือก็ พิมพ์วิดีโอชุดนี้แหละ1 1/1 1/2 1/3 ซึ่งในวันที่28สิงหาคม2567เนี่ยผมอัดมาถึงแค่1/3เพราะว่าผมก็ต้องทำงานต่อมีภารกิจที่ต้องไปทำต่อเยอะแยะนะครับก็ ว่างๆก็จะมาดึงในส่วนที่เป็นจุดสำคัญของชุดกิจกรรม ชุดการที่คนเราเนี่ย จะไปลุยในจุดที่มันสำคัญ อย่างถามว่าประเทศไทยของเราถ้าเราเปิดโอกาสให้คนที่ดีมารวมเป็นทีมพิเศษกันเราสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลสร้างศูนย์พัฒนาศิลปะและวิธีการทั้งปวงสร้างชุมชนโครงข่ายพลังดีขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยจะพัฒนาก้าวล้ำไปในทุกๆด้าน ได้ง่ายขึ้นเพราะเราใช้คนที่เหมาะสมใช้คนที่พร้อมในการทำ ไม่ไว้ใจไม่ใช้ไว้วางใจจึงค่อยใช้หรือจะเป็นไม่ไว้วางใจแต่สร้างเครื่องมือมหาศาล กลไกมหาศาลมาตรวจสอบจนไร้ประสิทธิภาพ ก็ ลองนึกดูนะครับซึ่งทั้งหมดผมไม่บอกว่าทุกคนจะทำได้ฟังแล้วทำได้ไม่ใช่ แต่คนบางคนที่ไปใส่ใจ สัมผัสความเอ็นดูความสุขความใส่ใจเป็นพิเศษ ในการที่จะทำให้ ตนดีอะร่างกายดีจิตใจดีมุมมองความรู้สึกที่ดีค่อยๆดีใจเย็นพลาดเริ่มใหม่จนความดีมันก่อตัวขึ้น เอ้า พูดอะไรดามเด็กคนหนึ่งครับ บ้านมีโต๊ะสนุก ก็เห็นคนเล่นก็เดินไปต่อแตะต่อแตะทุกวันเดินไปเขี่ยเล่นบ้างสักพักก็เริ่มแทงเริ่มเล่นไปเรื่อยซึมซับ แต่มันไม่ใช่การซึมซับแทงสนุกไงมันคือการก่อตัวพลังดีพร้อมดีให้เกิดขึ้นในคนหนึ่งคนซึ่งเริ่มต้นจากความใส่ใจจนไปถึงจุดที่ใส่ใจพิเศษ เริ่มต้นจากการที่นอกจากพลังดีที่ก่อตัวมาแล้วเนี่ยยังเอาไปใช้งานให้เคยถึงผลลึกซึ้งถึงผลยกระดับลึกซึ้งถึงผลต่อเนื่องยังไม่ใช่แค่นั้นยังเป็นทีม ที่ไปร่วมยกระดับ มันคือรางวัลชีวิตมันคือสัมผัสชีวิตที่ดียิ่งขึ้นจากการที่เราอยู่ในทีมแบบนั้นที่จะมากลายเป็นแค่3อย่างเป็นเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่เป็นหัวหน้า หรือจะเป็นแค่ญาติมิตรคู่รัก ที่จะ จ่ายเวลาให้แก่กัน ชิงบอกข้อเสีย ชิงบอกจุดสำคัญปรับตัวเข้าหากันปรับตัวเข้าหาดี ผ่านการเรียนรู้ฝึกสร้างผ่านการอยู่เล่นเสพผ่านการพัฒนากิจการเกณฑ์ชีวิต กิจการเกมชีวิต เดี๋ยวคนจะพูดแบบบางทีชอบพูดตลก <laughs> แล้วก็อะไรนะ บุญปัญญาบารมี สร้างบ้านดีๆสร้างชุมชนดีๆของพวกเรา ทั้งวันนี้และต่อเนื่องยาวนานไปเป็นทีมที่ผูกพันข้ามภพข้ามชาติ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น ผมไม่ได้กังวลนะครับทุกวันนี้ก็คนที่เข้ามาคุยกับผมเรื่องนี้ก็ศูนย์นะครับไม่มีเลยนะครับแต่ ก็ ยังมีความหวัง เมื่อเราไปผ่านกิจกรรมข้อสนิมมันหน่อยนะครับข้อสนิมเราติดเครื่องการคิดยังไม่ได้หรอก เราติดเครื่องการคิด ผสมผสานเข้าความรู้สึกที่ดีผสมผสานเข้ากับการพูดการลงมือทำที่ดีอย่างต่อเนื่องไม่ได้หรอกมันยังไม่ลงตัวหรอก ในวันแรก เรายังไม่สัมผัสด้วยซ้ำว่าพลังแห่งความคิดที่ทรงพลังและคุณภาพคืออะไร เรายังไม่รู้หรอกมีทิศทางที่เหมาะสมคืออะไรเรายังไม่รู้หรอก แต่ เด็กธรรมดาคนหนึ่งก็กลายเป็นนักสนุกเกอร์ด้วยเพราะเขาคลุกคลีกับมันเช่นเดียวกันครับ ขอแค่มาลองเล่น ก็จะรู้ได้เองผมเพิ่งค้นพบได้ไม่ถึงเดือนหรอก ผมก็ มั่นใจในระดับหนึ่งแล้วมันก็แตกหน่อแตกกอการคิดไปด้วยจนเพ้อฝัน ว่าถ้าประเทศไทยของเราตั้งทีมพิเศษขึ้นมาสิ่งดีต่างๆทั้งปวงจะเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะผมนะครับ แต่เพราะทีมพิเศษ เพราะพวกเราที่อาจจะไม่ใช่ทีมพิเศษแต่บอกต่อวิดีโอหมายเลข1 1/1 1/2 1/3 ไปโดยที่บ่อยๆตลอดหรือบ้างหรือปีละครั้งยังได้เลย นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ญาติชาวไทยเนี่ย ได้มาดู ได้มาเลือก ได้มาพิสูจน์ ได้มีจุดประกายที่จะสร้างสรรค์ แบบนี้หรือแบบใดๆก็แล้วแต่ มันคือ เจตจำนงเสรี ขอบพระคุณจริงครับ สวัสดีครับ